สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนสายสำหรับใช้กับคันชิงหลิวนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานไปแล้วสายเมนหลักของเราก็อาจจะมีรอยขีดข่วนรอยขุยอะไรพวกนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพวก line stopper ที่เสียบทุ่นหรือว่าลูกหมุนก็ยังใช้งานได้ครับเราก็จะใช้อุปกรณ์ชุดเดิมนะครับเพียงแต่ว่า เราเปลี่ยนแค่สายนะครับสำหรับวันนี้ก็ ครับสายที่เราเคยใช้มานะครับก็จะสังเกตได้ว่า มีสภาพ หงิกหงิกงองอนะครับ อย่างเงี้ยครับเราก็ จะเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับลูกหมุนตะกัว ยังใช้ได้อยู่นะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนเฉพาะสายเมนนะครับ นี่ครับ สภาพสายเมนก็จะเป็นหงิกหงิกงองอนะครับ เราก็จะเปลี่ยนกันนะครับ ในส่วนของพวก line stopper ก็จะยังใช้ได้นะครับแต่สายเมนนี่ ถ้าเราใช้งานบ่อยๆนะครับ ในสภาพที่เราเคยได้ปลาที่มี ตัวขนาดใหญ่ๆหน่อยนะครับสายก็จะมี การล้า แล้วก็เป็นขุย อาจจะคลูดกับกิ่งไม้ หรือว่าก้อนหิน เศษสวะต่างๆ เราก็จะทำการเปลี่ยนสายเมนกันนะครับวันนี้ สำหรับสายชุดนี้เป็น ชุด ในระยะสามสิบหกนะครับ ครับสภาพลูกหมุน ตะกั่วฟิวต่างๆนะครับ ตัวเบ็ด ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดเลยนะครับตัดตรงนี้เลยนะครับ ก็เผื่อระยะไว้นิดนึงนะครับสำหรับไว้มัด กับสายเมนนะครับ เราก็ตัดแล้วครับ ตัวสายเมนนะครับ ก็ใช้วิธีขึ้นสายหน้าแบบ ปกติทั่วไปนะครับ ก็พับกลับลงมานะครับ ลักษณะนี้ ครับบิดให้เป็นห่วงแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วบิดครับ แล้วตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เงื่อนแบบนี้ ก็ไม่ต้อง เผื่อไว้เยอะนะครับตรงนี้ ห่วงแรกนี่เราใช้ไว้สำหรับ เอาไว้ดึงนะครับตอนที่เราถอดเก็บ สำหรับ ต่อมานะครับห่วงต่อมา วิธีนี้ ถ้าเราจะไม่ใช้ line stopper นะครับก็ สามารถ ม้วนได้เลย แต่ถ้า นาๆท่านไหนอยากจะใช้ stopper ก็ stopper ใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ ครับก็มีอยู่สองวิธีนะครับ ทำเป็นห่วงไว้ครับ จับบิดครับ แล้วตัวนี้สอดเข้าไปครับ ก็จะเป็นลักษณะ ของเลขแปดนะครับ ช่วงนี้เราจะไว้ผูกกับปลายไหมนะครับ เป็นเลขแปดครับ เวลาใช้งานนะครับเราก็ ทำห่วงตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ พับสายตัวนี้เข้าไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเอาปลายไหมสอดเข้าตรงนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้ครับ เวลาเราเลิกใช้เราก็ดึงอย่างนี้ครับ สำหรับตรงนี้เราก็ตัดทิ้งนะครับ ครับ เมื่อเราเลิกใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้ ตอนใช้งานเราก็จะทำห่วงตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ดันตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ สอดปลายไหมเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเลิกใช้เราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ ก็จะใช้ตามปกติครับ ระยะสามสิบหกนะครับ ถ้านานาท่านไหนใช้กล่องอุปกรณ์แบบนี้อยู่นะครับ ก็จะมีความยาวประมาณ สี่สิบห้าเซนนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัววัดเลยนะครับ จากสายที่เราทำไว้นะครับ ตรงกล่องนี้จะมีส่วนความหนานะครับ ความหนาก็จะประมาณสองเซนนะครับ สองด้าน รวมแล้วก็จะเป็นสี่เซน เพราะฉะนั้นหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็จะยาวเท่ากับ หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรแล้วนะครับ สองเมตร สามเมตร ตอนนี้สามเมตรนะครับ ระยะของเราคือหกสิบเซนนะครับ ระยะของเรา จะใช้ระยะสาม สามหกนะครับ ระยะสามหก ก็ สามเมตรหกสิบเซน ตอนนี้เราได้สามเมตรนะครับ ตรงนี้ บวก อีกสี่สิบห้าเซนนะครับ สี่สิบห้าเราก็เผื่อเลยครับ ประมาณยี่สิบเซน ก็จะอยู่ประมาณนี้ หรือไม่งั้นก็ถ้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อได้แล้วเราก็ตัดครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอา เอาชุดสายเดิมของเรามานะครับ สังเกตนะครับว่า ตรงนี้จะเป็นส่วนขึ้นไปหาปลายคันนะครับ ตัวนี้ก็คือส่วนที่ จะลงมาหาสายหน้านะครับ เราก็มัดเลยครับ มัดง่ายๆนี่แหละครับ ครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆรูด stopper ครับ ต่อไปเราก็ จะดึง stopper ไปนะครับ ดึงไปทีละอันนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ
เอาหรือไม่เอา ไม่เอา
ส่วนนี้ก็จะไปหาตรง
เฮ้ยเอาอัน
ชุดปลายคันนะครับ สำหรับไว้ผูกกับปลายไหมนะครับ ความยาวนี้ก็สามเมตรหกสิบ ก็อาจจะเลยนิดๆนะครับ
เอาหรือไม่เอา พัดเก่าแล้ว
เราก็จะไว้สำหรับผูกกับลูกหมุนแล้วก็ตัวเบ็ดนะครับ เมื่อ ไปใช้งานจริง เราก็สามารถ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ถ้ายาวเกินเราก็ตัดออกนะครับให้พอดีกับคันเบ็ดนะครับ เพราะว่า เวลา ส่วนตัวนี้ถ้ายาวเกิน ตูดคันนะครับ จะทำให้เรา เก็บปลายากครับ ก็ยังไงแล้วก็ไม่ให้เกินในส่วนของ ด้ามคันนะครับ แล้วก็จะผูก กับลูกหมุนนะครับตามปกติก็ใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนสายเมนนะครับโดยใช้อุปกรณ์ชุดเดิม ก็เหมือนกับการย้าย อุปกรณ์ จากสายเมน เส้นเก่าไปยังเส้นใหม่ แต่ก็ต้องดูว่า ตรงส่วนไหนขึ้นไปสู่ปลายคัน แล้วตรงส่วนไหนก็จะต่อกับ ตะกั่วและลูกหมุน ก็ทำกันง่ายๆครับใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ การกะระยะ ก็ใช้กล่องเครื่องมือของเรานะครับกล่องเก็บอุปกรณ์นะครับใช้ ก็เป็นการวัดขนาดแบบคร่าวๆนะครับเมื่อไปถึงหน้างานจริงก็ไปเช็คขนาด ไปวัดขนาดกันอีกทีนะครับก็ปรับตามสถานการณ์ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ